สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปท่าเพลงวอนลมฝากรักเวอร์ชั่นใส่ท่ารำนะครับ พร้อมนะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2ครับ1และ2และ3และ4 5 6 7 8 8ที่3ครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8 8ที่4ครับ1 2 3 4 5 6 7 8อีกครึ่งหนึ่งครับ1 2 3 4แล้วเริ่มฝั่งนี้นะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2และ2และ3และ4 5 6 7 8 1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8 4 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เริ่มฝั่งด้านหน้านะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2ครับ1และ2และ3และ4 5 6 7 8และ1และ2และ3และ4 5 6 7 8 8ที่4ครับ1 2 3 4 5 6 7 8จบครับ1 2 3 4เริ่มฝั่งนี้ครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 and 2 and 3 and 4 5 6 7 8และ1และ2และ3และ4 5 6 7 8 8ที่4ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4ต่อไปคุณครูจะรำให้เร็วขึ้นนะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2และ 2และ 3และ 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2และ 2และ 3และ 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4อย่าลืมนำไปฝึกนะครับสวัสดีครับ